สวัสดีครับนะนั่งคุยกับน้าโนนะครับ มาพบกันอีกหนึ่ง อี พี นะครับ อี พี นี้นะครับ เหมือนเดิมนะครับ ยังคุยกันเรื่องเขมรกับไทยนะครับ ที่รบกันนะครับ อ่า ก็อย่างที่ผมบอกไปเมื่อวานนี้นะครับ ไม่ผิดคาดเลยนะครับ เขมรมันไว้ใจไม่ได้นะครับ ต้องคุยอย่างนี้ก่อนมันไว้ใจไม่ได้ยังไง คือไทยเริ่มจะหยุดยิง เมื่อวานนี้ไทยเริ่มจะหยุดยิงนะครับ แต่ก็อย่างที่ผมบอกกลายไปไปไปให้เปิดช่องให้มันนะครับ เสริมสร้างกำลัง เอากำลังเข้ามาเพิ่มนะครับ เอาอาวุธยุทโธปกรณ์เพิ่มขึ้นมานะครับ เอาอย่างนี้คิดง่ายๆนะครับ คิดกันง่ายๆเลยคือก่อนจะรบเนี่ย พวกปราสาทอะไรทั้งหลายแหล่เนี่ยนะครับ ที่ไทยยึดคืนมาเนี่ย ตัวเขมรเองมันก็มีส่วนอยู่ด้วย คือพูดง่ายๆมันก็เข้ามา พูดง่ายๆมันเข้ามาเดินเล่นได้อย่างสบายๆอยู่แล้ว แต่ตอนเนี้ยเท่ากับว่าไทยยึดหมด ไทยยึดเป็นอาณาเขตของไทยหมด เพราะฉะนั้นเท่ากับว่ามันรบแล้วมันเสียเปรียบ อืม ประมาณนั้น นึกภาพออกไหม รบแล้วมันเสียเปรียบ ไอ้สิ่งที่เหลือมันไม่ สิ่งที่ได้มันไม่ควรได้ มัน สิ่งที่ได้แล้วมันไม่ได้ อยากจะได้มากกว่านี้กลับไม่ได้ เออ กลับเสีย ได้มากกว่าเสีย เออ ให้แต่ไทยเนี่ยไม่คาดคิดว่าเปิดศึกนี้แล้วเราจะได้ตรงนี้กลับมานะครับ ก็ไม่ได้มีเป้าหมาย ผมกล้าพูดอย่างนี้ว่า อ่า กองทัพไทยหรือว่า อ่า ทหารไทยเนี่ย เปิดศึกครั้งนี้แล้วก็กะว่าจะปล้น พูดง่ายๆว่า พูดง่ายๆว่าจะเอาพื้นที่สำคัญ สิบเอ็ด จุดอะไรเนี่ย กลับมานะครับ ไม่คิดด้วยว่าจะได้ แต่ว่ามันได้กลับมา เพราะว่ามันต้องถือโอกาสนี้ที่จะได้กลับมานะครับ เพราะว่าไม่นั้นในรอบ สิบ ปี ยี่สิบ ปี ต่อให้อีก ยี่สิบ ปีข้างหน้าก็จะเอาคืนไม่ได้นะครับ คราวนี้เอาคืนมาแล้ว ผมบอกได้เลยว่าทางเขมรมันไม่ยอมนะ นิสัยความชั่วของมันมันไม่ยอม ผมว่าเดี๋ยวได้มีชุดใหญ่เปิดขึ้นอีก ผมมองในทัศนคติของผมนะ อันนี้ผมคิดเองนะ อืม จากฟังข่าวสารเมื่อเช้า แล้วก็มานั่งประมวลดูอะ ผมว่า ผมว่าเดี๋ยวแม่งเปิดอีกนะครับ เพราะว่ามันตอนเนี้ย ถ้าเทียบไปอ่ะ มันเสียเปรียบ เสียเปรียบหนึ่ง โดนยึดหมด สิบเอ็ด จุดนะครับ แล้วมันลองแล้ว มันหยั่งแล้ว มันหยั่งหยั่งกับไทยแล้ว มันคิดว่าพอสู้ได้ แต่จริงๆกับไทยเนี่ยเขายังไม่เปิดมือเต็มที่ ยังแบบทหารไทยเนี่ยคือ คือรบแต่ยังไม่ได้แบบรบเต็มเต็มรูปแบบถึงขนาดเต็มรูปแบบ มันก็คิดว่าไทยเนี่ย มันน่าจะสู้ได้นะ อย่างน้อยมึงไปเอา คือที่มันอยากได้สุดเลยเนี่ย ตาเมืองธมมันต้องได้ เพราะว่าไม่งั้นน่ะ ประเทศมันจะหมดศรัทธา คนในประเทศมันจะไม่ศรัทธามันนะ แล้วปราสาททั้งหลายแหล่ ปราสาทตาควายอะไรพวกเนี้ย นะ ภูมะเขืออะไรพวกนี้ที่มันเคยยึดครองไว้ที่มันเคย พูดง่ายๆที่มันเคยแบบกางไว้อะไรไว้เนี่ยอยากจะได้คืนทั้งหมด ตอนนี้และตอนนี้ด้วยเพราะว่า อ่ามันก็ไม่รู้จะไปอธิบายในคนกับคนของมันยังไงว่าเฮ้ยลบแล้ว ไทยเขายึดไปหมดแล้วตอนนี้ขึ้นไม่ได้แล้วก็ล้อมรั้วแล้วอะไรอย่างเงี้ย คือมันมัน คือต้องบอกงี้ไอ้ฮุนเซนเนี่ยนะ มันอยู่ด้วยเพราะศรัทธา คนเขาศรัทธามัน นะมันคือผู้นำจิตวิญญาณคนเขาศรัทธามันมันถึงอยู่ได้ ตราบใดที่ศรัทธามันหมด จบนะแล้วถ้าจบมันจบทั้งตระกูลผมถึงบอกว่า มันจะจบสองตระกูล นะวันไหนวันหนึ่งไม่รู้อ่ะผมไม่ได้แช่งนะ สองตระกูลฮุนกับชินเนี่ย นะ ถึงถ้าถึงเวลาต้องต้องต้องจบมึงต้องรับสภาพกันให้ได้ทั้งสองตระกูลนะ เพราะว่า ไอ้ตระกูลฮุนเซนเนี่ย มันประเมินแล้วว่าถ้ามันไม่ได้อะไรกลับมาไม่ได้อะไรติดมือกลับมาเลยเนี่ย หรือว่าลบแล้วยิ่งเสียเปรียบยิ่งเสียที่ของที่มีอยู่แล้วด้วยไปอีก แล้วจะไปอธิบายกับคนของมันยังไง นี่นี่คือนี่คือประเด็น อันเนี้ยมันมันจะอธิบายกับคนของมันยากแล้วถ้าคนของมันเนี่ย ไม่มีศรัทธากับมันเนี่ยแล้วแล้วมันมันก็รู้ว่าศึกแบบเนี้ย ไม่ได้เปิดขึ้นได้บ่อยๆนะจะหาเรื่องแล้วไทยแบบ ฟิตขึ้นมาสู้เลยเนี่ยมันมันยากไทยเนี่ยเขาจะต้องแบบรอ อดทนอดกั้นโหนี่อดทนอดกั้นมันเป็นเป็นสิบปีสิบกว่าปีตั้งปีห้าสี่ ลบล่าสุดปีห้าสี่ นะ มันสิบกว่าปีอ่ะกว่าจะมาเปิดกันอีกทีหนึ่งตรงนี้โดยที่ไอ้เขมรเนี่ยมันเปิดก่อนด้วย เปิดเพื่อให้เราเปิดไง นะแต่เราเปิดแล้วปิดเลย นะแต่ตอนเนี้ยอยากให้มันปิดจริงๆเอาปิดจ็อบจริงๆอย่าไปไว้ใจมันนะ เขมรเนี่ยอย่าไปไว้ใจมันเพราะว่าอย่างที่ผมบอกเลยนะหลายคนก็บอกว่า มันคบได้แค่เขมรมันคบได้แค่เช้าถึงเที่ยงอะหลังเที่ยงคบไม่ได้แล้วไอ้พวกเหี้ยเนี่ยมันคบไม่ได้แล้วนะ แล้วมันเป็นมันเป็นไอ้เขมรเนี่ย ยิ่งไอ้ฮุนเซนเนี่ย มันโหดเหี้ยมนะผมบอกก่อนนะ มันอยู่มาหลายสมรภูมินะคนไทยอ่ะอย่าไปประมาทมันทหารไทย อะไรแล้วแต่อย่าเพิ่งไปประมาทมันบางคนอยากกลับบ้านนู่นนี่นั่นผมเข้าใจนะผมดูข่าวผมอะไรพวกนี้บ้านใครใครก็มาจากมาหลายๆวันนะครับอพยพมาด้วยแล้วก็อะไรด้วยอย่างเงี้ยมันมันรู้สึกว่ามันก็อยากกลับบ้านแหละแต่ตอนนี้ผมมองว่ามันเป็นหัวเลี้ยวหัวต่อเลยนะเพราะว่า ถ้ามันจะจัดหนักอีกชุดหนึ่งเนี่ย มันหวังผลแน่ นะมันหวังผลที่จะต้องได้อะไรกลับคืนไปบ้าง ไม่มันต้องมีอะไรติดไม้ติดมือกลับไปบ้างเพราะไม่อย่างนั้น มันอธิบายกับคนของมันไม่ได้แน่เพราะว่ามันมัน ก็มันเป็นผู้นำจิตวิญญาณไงคนเชื่อมันเพราะว่าจริงๆคนไม่ได้มี อย่างคนไทยยังมีอ่าอย่างคนไทยเนี่ยร้อยละแปดสิบ มีประชาธิปไตย นะ นะคนไทยบางคนไทย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยยังมีอ่าเลือดประชาธิปไตยอยู่บ้างเพราะว่าเวลาเลือกตั้งหรือว่าอะไรแล้วแต่มีปัญหาอะไรกันแล้วแต่เนี่ยก็ สุดท้ายก็ยังยอมรับได้กันแต่ว่าของมันเนี่ย ถูกปลูกฝังโดยฮุนเซนมันเนี่ย ให้เป็นให้เป็น พูดพูดง่ายๆให้เป็นข้างชาติเนี่ย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ คือของมันเนี่ย ประเทศมันเนี่ย อ่าเขาจะเรียกว่าไงอะ พระเจ้าอยู่หัวมันหรือว่ากษัตริย์ของมันเนี่ยไม่มีค่าเลยนะมันเป็นคนตั้งนะ มันเป็นคนตั้งพระมหากษัตริย์ขึ้นมานะเพราะฉะนั้น มันเป็นคนบงการหมดนะมันเป็นคนบงการทั้งหมดทั้งประเทศนะครับ นะและการข้างชาติของมันเนี่ย อ่าพูดง่ายๆมันจะปลูกฝังไว้ยันลูกยันหลานมันเลยนะครับแต่ผมมองแล้วอ่ะ ผมมองนะ มันไม่มีอะไร เนวดายอ่ะมันไม่มีอะไรตลอดไปอ่ะ ถึงเวลามันก็ต้องเปลี่ยนมือทุกคนรอจังหวะกันหมดนะครับตัวมันเองก็รู้นะครับตัวมันเองอ่ะศึกในบ้านมันเองก็รู้ว่า หลายคนก็รอจังหวะที่จะเล่นมันอยู่นะครับแต่มันก็ป้องกันเต็มรูปแบบของมันในบ้านมันนะครับอันนั้นเราไม่ต้องพูดถึงตอนนี้เอามาพูดถึงไทยกับเขมรอย่างอย่างเป็นทาง <laughs> อย่างอย่างเดียวก่อนเพราะว่ามัน คือตอนนี้หยุดไม่ได้ไทยเนี่ยจริงๆนะผมมองแล้วก็ จริงๆไทยเนี่ยต้องเป็นตอนเนี้ยต้องเล่นบท อ่าอาจจะ เข้มเหี้ยมหน่อย ดูแล้วผู้ร้ายนิดๆอย่างเงี้ย อาจจะดูแบบสอดแนมเลย ถ้ามีการเคลื่อนไหวปุ๊บ บอมเลยมีการเคลื่อนไหวปุ๊บบอมเลยอย่างเงี้ยจะอย่างเงี้ยถึงจะตัดแบบ ตัดรากถอนโคนได้นะครับมันถึงจะไม่กล้าขยับอะไรนะครับสมมติว่าเอาโดรนบินเข้าไป นะอันนี้ผมคิดของผมในแง่แบบบ้านๆนะโง่ๆเซอร์นะ สมมติเอาโดรนบินเข้าไปเห็นมันกำลัง นะ ขนอายุอาวุธยุทโธปกรณ์เนี่ยแล้วบอมไปแล้วไม่ต้องรอนะครับไม่ต้องรอว่าเขาเอาลูกปืนมามาใส่ลำกล้องแล้วมายิงก่อนแล้วค่อยยิงเขาไม่ใช่ผมมองถ้าอย่างนั้นไทยอาจจะเสียเปรียบได้นะครับเพราะบาง เพราะว่าเขมรเนี่ยหลังๆก็อย่างที่บอกไปดูถูกมันไม่ได้เหมือนกันเพราะมันก็มีอาวุธที่แบบ ถือว่าก็ทันสมัยมันก็มีอ่ะแต่ว่า อ่า อย่างที่บอกอะกระสุนนะมันไม่มีตามัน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 ไม่ว่าจะใหม่จะเก่า จะเป็นรุ่นใหม่รุ่นเก่ามันก็ใช้งานได้ทั้งนั้นนะแล้วถ้าเผื่อมันใช้ถูกจังหวะถูกวิธี หรือคือถูกโอกาสถูกจังหวะเนี่ยมันก็มีประสิทธิผลเหมือนกัน เออมีประสิทธิผลรู้เรื่องเหมือนกันเพราะฉะนั้น รบกันไม่ได้วัดที่อาวุธใหม่เก่าวัดที่ยุทธวิธีนะครับแม่ทัพเป็นคน กำหนดยุทธวิธีเพราะฉะนั้นผมเชื่อใจนะ แม่ทัพภาคสองนะครับแล้วก็ผบ.ทบ.ที่ ที่ที่ชุดนี้นะผมผมมองเห็นเขารบตั้งแต่วันแรกแล้วผมเชื่อใจแต่ก็อันนี้พูดง่ายๆว่าอดเป็นห่วงไม่ได้ นะครับเพราะว่า อ่าเมื่อคืนพอเราหยุดปุ๊บ เราหยุดไปแล้วประมาณวันหนึ่งเริ่มมีการเคลื่อนไหวแล้ว นะ ข่าวว่ามีการเคลื่อนไหวแล้วนะครับเริ่มเสริมกำลังกันแล้วนะครับเพราะอย่างน้อยมันต้องเอากลับอย่างที่ผมบอกอะ จะกลับมือเปล่าไม่ได้งานนี้มันกลับมือเปล่ามันโดน มันโดนคนของมันไม่รู้มันจะอธิบายคนของมันยังไงเลยนะครับทั้งทหารทั้งอะไรมันเสียขวัญหมดอะนะแล้วยิ่งถ้าเผื่อ ทุกอย่างจบหยุดยิง นิ่ง ทุกอย่างเป็นศูนย์ พูดง่ายๆทุกอย่างเป็นศูนย์ก็คือเริ่มใหม่ เริ่มใหม่ก็คือไทยเป็น กั้นรั้วหมดแล้วเป็นเจ้าของหมดแล้วมันขึ้นไม่ได้เนี่ย พูดได้ง่ายมันเสียเปรียบเยอะมัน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 ประเมินแล้วว่ามันรับไม่ได้ผมพูดอย่างนี้เลยแล้วไอ้ฮุนเซนเนี่ยเป็นคนที่แบบว่า มันเป็นคนที่โหดเหี้ยมและรับไม่ได้หรอกที่มันจะต้องเสียอะไรแบบแบบเนี้ย นะมันยอมมันยอมแลกเอาคนของมันแลกนะแต่มันจะไม่ยอมเสียของมันไปเพราะว่ามันไม่ได้คิดว่ามันเป็นอธิปไตยของมันนะมันคิดว่าเป็นของมัน เข้าใจอย่างแล้วมันพยายามบอกของมันเคมคน มันพยายามเคมทุกอย่างแล้วบอกคนของมันว่าอันเนี้ยเป็นของมัน เออ ไม่ได้บอกว่าเฮ้ยมันอยู่ภายใต้อธิปไตยไม่ใช่ มันไม่ได้สอนคนมาแบบนั้นเพราะฉะนั้น อ่าฝากถึงกองทัพไทยนะครับ แต่ผมก็ไม่รู้นะช่องผมมันก็เล็กๆอย่างเงี้ยแต่ว่าถ้าเผื่อเปิดมาเจอหรือว่าอ่านก็ฝากหน่อยแล้วกันว่า อย่าไปไว้วางใจมันชั่วโมงนี้วางใจไม่ได้เลยนะครับแล้วถ้าเป็นฝ่ายลุกได้ ควรจะลุกก่อนนะครับลุกก็หมายความว่าเราควรสอดแนมมันตลอดนะครับดูตลอดนะครับระยะประมาณจากบ้านเราร้อยโลจากบ้านเราห้าสิบโลจากจากบ้านเราเข้าไปเขมรเนี่ยมีการเคลื่อนไหวไหมสามสิบโลเข้าไปมีการเคลื่อนไหวไหมสิบห้ากิโลมีการเคลื่อนไหวไหมอะไรอย่างเงี้ย ผมคิดอย่างนี้นะแล้วถ้ามีถล่มเลยมีมีนี่ต้องรีบปิดเลย อย่ารอให้มันเปิดอีกผมว่าถ้าเปิดอีกผมว่าจะสูญเสียหนัก นะครับแต่ถ้า ใจผมภาวนาเลยให้มันจบแค่นี้ อยากให้มันจบแค่นี้แต่ว่า ลึกๆก็รู้อยู่ว่าเขมรมัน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 ไม่ยอม ผมว่ามันไม่ยอมนะก็รอดูกันต่อนะเดี๋ยวดูเย็นนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวดูพรุ่งนี้อีกทีนะมีอะไรคืบหน้าช่องเดี๋ยวเรามานั่งคุยกันนะครับในช่องนั่งคุยกับน้าโนนะครับคลิปนี้ไว้เท่านี้นะครับจนกว่าเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ คลิปหน้าจะจะบทขยี้กันถึงไหนหรือว่าจะจบแล้วอะไรเงี้ยเดี๋ยวว่ากันนะจ๊ะคลิปนี้ไว้เท่านี้สวัสดีจ้า